I know that you know I saw it. Your words like little knives. Part of me thought you would have fought it.
ตอนนี้ก็เข้าห้างมาตุนเสบียงนะคะ มาหาซื้อของไปกิน ดูพี่ไทชิเกาะรถเข็น ถึงซุปเปอร์แล้ว เดี๋ยวเข้าไปหาซื้อของกินกัน มีเด็กหลับกลางอากาศ ไม่ยอมนอนนะคะ นั่งหลับจ้ะ พ่อแบทแมนของเรานั่งหลับแล้วจ้ะ
I'm so done with you. Yeah, I'm so done with you.
今のね。
And I thought
ちょっとすいません。かわいすぎる。
you'd change, but you go back to the same old
全然。
ทาจิลงมา โอ้ย สุดยอด ว้าว ว้าว ว้าวโจ้เจ้ กล้าลงมาเองด้วย โจ้เจ้ สุดยอดสูงกันเนี่ย ไอ้ไม่ไกลไม่ไกลไม่ไกลบ๊ายบายบ๊ายบายเออบายบายเออบายบายบายจึงจึงจึงโอ้เก่งเก่งเก่งโอ้เก่งเก่งเก่งอ่ะขยมเองขยมเองโอ้สุดยอดสุดยอดสุดยอด
Some people have written books, some have a great look that covers the magazines for kids who are 17. But I don't know what to do. Staring into the blue sky and just waiting for a sign. Some, they're certain of what awaits them when it all ends.
ไป
But I don't know what will happen to me.
วันนี้มาเดินเล่นบ้าง <laughs> เอตะยังง่วงนอนแต่ว่าจะให้เข็นรถก็เลยพาเข็นรถให้เอตะหลับอีกรอบ จอดรถไม่ได้แล้วร้อง <laughs> แล้วลูกจอดรถแล้วร้องอ่ะป่าไทยชี้ป่ะอ่ะป่ะวนรอบสวนกันดีกว่า นี้พาเดินสำรวจสวนบ้าง เล่นเครื่องเล่นหลายรอบแล้ว สนุกคนนู้นน่ะได้วิ่งอ่ะ ไทชีชอบวิ่งอยู่แล้วด้วยชอบเพลินเลย อุ้ยอันนั้นน่าจะทะลุไปอีกซีกได้นะน่ะน่าเดินมากเลยอะตรงนู้นอะ อยากไปข้างล่างเหรออ่ะป่ะ อ่ะไปเช็คกัน เหมือนไปลานจอดรถไปไหนก็ไม่รู้อีก ไปเราเลี้ยวซ้ายเลี้ยว จะเดินไปไหนลูกเข้าป่าแล้วเรานี่ ส่วนนี้นะคะตอนที่เป็นหน้าซากุระนะคะสวยมากค่ะ ที่เห็นข้างหน้าตรงนี้ที่เหลือแต่ต้นไม่มีใบนี้นะคะอันนี้คือต้นซากุระทั้งหมดเลยค่ะ เห็นไหมเพียบเลย ชิชาเคยพามาสวนนี้ครั้งหนึ่งแต่ว่าไม่ได้พามาฝั่งนี้นะคะพาไปอีกฝั่งหนึ่ง ก็เป็นต้นซากุระเต็มไปหมดเลยแบบนี้ค่ะ ลองไปย้อนดูคลิปซากุระได้นะคะ ว้าว นี่เป็นไงแบทแมนกินแตงโม อร่อยไหมลูก ไม่ใช่ค้างคาวกินกล้วยนะค้างคาวกินแตงโม เมื่อเช้ากินกล้วยไปแล้วเสื้อเขอะเลยเนี่ยอันนี้รอยกินกล้วย ใส่อันนี้ให้กิน หนูจะกินในแพ็คไม่ได้ลูกหนูกินอันนี้ดูลูกชาย หนูจะกินในถุงไม่ได้หนูกินอันนี้ครับ เอตา หนูกินอันนี้ลูกกินในนี้ เนี่ยมาม่าทำให้แล้วกินอันนี้ เก่งเก่งเก่ง กินผิดฝั่งอะลูก เย่ <laughs> มีเด็กติดขวด มีเด็กติดขวด อ่ะลุกสิ ลุก เอาลุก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 หนึ่งสองสาม เขอะหมดเลยลูก หนูเอาขวดน้ำไปวางสิมันจะได้เล่นถนัดถนัดหนูจะมาถือขวดไว้ทำไมเรา เด็กติดขวดเดินถือขวด
ปวดหัวไม่หายเลย
แอบกินน้ำแตงโม เอ๊ะแต่กินแตงโม อร่อยไหมลูก แม่จะบอกก็หนูจะเอาขวดน้ำไปด้วยทำไมอะลูก อันนี้น่ะกอดขวดแน่นเลย ดูวิ่งมาตามเอาขวดน้ำก็ไม่ยอมให้ วิ่งหนีขึ้นไปนู่นแล้ว เอาขวดน้ำมาให้มาม่า อ่ะเล่นมือเดียว ก็ยังกลัว เอาตูดลง เอาหลังลงเหมือนเดิมไม่ยอมเอาหน้าออก มามาเก็บขวดน้ำให้ เออ จะได้เล่นถนัดถนัด ไป ไม่ยอม ไม่ยอมเอาคืน ไอเด็กติดขวด เหมือนจะมีเด็กง่วงค่ะ ปีนขึ้นรถเรียบร้อยแล้ว นี่ล็อกด้วย จะนอนแล้วเหรอลูก มาม่าไม่ได้เอาเป้อุ้มน้องมา เอาอีกแล้วจะนอนอีกแล้วคนเนี้ย อ่ะหนูนอนไปก่อนตื่นหนึ่ง หนูนอนไปก่อนตักตื่นหนึ่งนะ เดี๋ยวขากลับเดินนะ อ่ะโอเค เดี๋ยวล็อกให้ไทชีนอนก่อน สวัสดีค่ะ วันนี้จะมารีวิวชาเขียวตัวนี้นะคะ เป็นชาเขียวกลิ่นลาเวนเดอร์ค่ะ อุ้ยเมื่อกี้ชิมไปแล้วแบบว่าหอมลาเวนเดอร์มากเลยค่ะ ถือว่าเด็ดถือว่าเด็ดค่ะ ลองซื้อมานะคะ อันนี้ไม่มีรสหวานเลยนะ เป็นชาแบบจืดๆ แต่ว่าหอมมากๆค่ะ แนะนำค่ะ ถ้าใครชอบลาเวนเดอร์ เอ้ย อร่อยไหมเลิก เอ้ย หนมเด็ก6 เดือนนะ แต่เอตะ7 เดือนแล้วนะ เอ้ยยาให้เขาแทะเล่นๆไปงั้นแหละ ไม่ได้กินหรอกนะ อมๆดูดๆ เออนั่นดูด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  ฝึกเคี้ยวไป ไอ้เจ้า ของเล่นก็เต็มเลย เล่นเบื่อแล้ว เคี้ยวขนมบ้างเนาะ ของเล่นก็แล้ว แตงโมก็แล้ว อ่ะ ให้แทะขนมเล่นไปบ้าง พี่เราเป่านี้หลับแล้วมั้ง พี่ชายแอบปีนขึ้นรถน้องไปแล้ว แมงไม่นอน พี่ไทชีหลับแล้วค่ะ ดูท่าหลับนะคะ ส่วนน้องก็ตื่นแล้ว เดินไปดู เพื่อนเล่นด้วยกันนะ สู้ๆเอตาสู้ๆ เอายืนยืน เก่ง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  เออ อาชีพทีบอยากยืนแล้วเหรอลูก
พยายามพยุงตัวขึ้น พยุงตัวอันตุ่นๆขึ้นมา
ยอมนั่งด้วยกันแล้ว ยอมนั่งด้วยกันแล้ว ยอมนั่งด้วยกันแล้ว
แม่ไม่ยอม
อะไรอะ
ต้องยอม
จ้าอะไร
またね。
จ้า don't help me.
え、 help ไหม今大丈夫や。 Help อะไร
ง่วงแล้ว เมื่อกี้แอบหลับ ประตูเปิดตกใจตื่นเลย เนี่ยเสียงประตูเปิดตกใจตื่น แน่นจริงๆเลยอะ ถึงบ้านแล้วเดี๋ยวกินนมนอนทีเดียวนะลูกนะ นะ